สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านกาแฟอุตะนะคะ วันนี้เราจะมาบอกสูตรชาเย็นนะคะ ชาเย็นของเราจะใส่ครีมเทียมนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ครีมเทียม 1 ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ 1.5 นั่นเองค่ะ เราก็จะเตรียมเบสชาของเรานะคะ เบสชาของเราจะใส่อยู่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำร้อนประมาณ 150 ml ค่ะ กรองให้ได้ 100 ml นะคะ กรองเบสชาให้เราของเราแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาคนให้เข้ากัน คนไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมนมนะคะ นมข้นจืดของเรานะคะ 30 ml ค่ะ นมข้นหวาน 30 ml เช่นเคยค่ะ นี่ค่ะ เกลี่ยๆลงมาให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ไม้ตีนะคะ เพื่อความเนียนค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สูตรของเรา ใครอยากได้สูตรไหน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สูตรเราง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย เตรียมน้ำแข็งขึ้นมาหนึ่งแก้วเต็มๆเลยนะคะ ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ น้ำแข็งค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ชอบกดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ท็อปด้วยฟองนมนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ